สวัสดีครับ วันนี้ทาง SEEDS พื้นที่อ้อมน้อยนะครับ จะมามอบรางวัล role model ประจำเดือนพฤษภาคม ขอแสดงความยินดีกับคุณศรีสุรางนะครับ อบผ่า3ครับผม วันนี้จะมามอบรางวัลให้กับคุณศรีสุรางนะครับ ก็จะมีถามคุณศรีสุรางด้วยว่า รู้สึกอย่างไรบ้างครับ ที่ได้รับรางวัล role model ประจำเดือนพฤษภาคมครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่ว่าเป็นยังไงอะคนต้นแบบเนาะ
ครับผม
สำหรับ Value the Challenge ใช่ปะ
Value the Challenge ครับ
ค่ะท้าทายทุกอย่าง
ครับผม แล้วมีคติหรือคำคมหรือแนวคิดเกี่ยวกับ TVCC อย่างไรบ้าง ถึงแสดงพฤติกรรมที่ตรงกับค่านิยมองค์กรจนทุกคนโหวตให้คุณเยอะมากครับผม
เราก็ทุกอย่างคือความท้าทาย
ครับผม
ท้าทายที่อยากจะเรียนรู้งานทุกอย่าง
ครับ
ที่เราไม่เคยเป็นที่เราทำไม่เป็นหรือว่าแผนกอื่นที่เรายังไม่รู้
ครับผม
เราอยากจะเป็นมันเหมือนงานท้าทาย
ครับผม
ที่ทำให้เราอยากจะเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ
ครับครับครับ แล้วมีข้อเสนอแนะและต้องการให้ปรับปรุงอย่างไรสำหรับกิจกรรม role model นี้ครับผม
ก็อยากให้ทำกิจกรรมนี้ไปตลอด จะได้มีคนต้นแบบเยอะๆ
ครับผม
จะได้แบบว่าโรงงานเราจะได้
พัฒนา
พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
ครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณคุณพี่ศรีสุรางแผนกอบผ่า3นะครับ ที่ได้พูดคุยกับเราในวันนี้ และอยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆของ NYTG ทุกคนร่วมกิจกรรม role model แล้วพบกันใหม่ในเดือนมิถุนายนนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ใครจะได้รับโหวตเยอะที่สุดในเดือนมิถุนายน ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ